รถ 7 ที่นั่งสุดคุ้มพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะคะ วันนี้มาพบกับน้องสแตมฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดโชว์รูมพระราม 5 ของเรา วันนี้นะคะเราพาลูกค้านะคะมาดูนะคะตัวรุ่นนี้นะคะรุ่น Trend นะคะ ถ้ามอง มุมแบบภายนอกนะคะ รุ่นนี้คล้ายๆตัวรุ่นสปอร์ตเลยของเรานะคะ รุ่นนี้รุ่น Trend นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,392,000 บาท แต่วันนี้นะคะ เราลดพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ 1,292,000 บาทเท่านั้นค่ะ Ford Everest นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะคะ คันนี้มาพร้อมกับระบบ Ford Pass นะคะ ที่สามารถดูพิกัดตัวรถได้ สตาร์ทรถได้นะคะ แล้วก็ดูเครื่องยนต์นะคะ เกี่ยวกับอัตราน้ำมันหรือว่านัดหมายนะคะ เข้ามาที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมใน Ford Pass ได้เลยค่ะ และเราจะมารีวิวนะคะคันนี้นะคะที่แต่งเหมือนสปอร์ตแบบเหมือนยังไงนะคะคันนี้มองไม่ออกเลยนะว่าเป็นรุ่น Trend ของเรานะคะ เราจะพาแนะนำนะคะว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ FORD นะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ 3 จุดตรงนี้ และก็เพิ่มกิมมิคของเขานะคะ ติดคำว่า Everest นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น Trend นะคะ จะเป็นขอบ 18 นะคะ แต่เปลี่ยนให้เหมือนสปอร์ตก็ต้องเป็นขอบ 20 และล้อแม็กแท้นะคะของสปอร์ตเลยนะคะดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกของเขานะคะ ตรงนี้นะคะเราใส่ที่ครอบนะคะ สีดำเงานะคะ ให้เหมือนรุ่นสปอร์ตอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นกันสาดนะคะ ก็แล้วแต่คนน่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่มาก็เพื่อให้แบบดูมิติขึ้นมา แล้วก็ใช้งานนะคะกันฝนกันแดดออกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะติดที่รองเบ้ามือจับนะคะกันรอยนะคะ เพื่อให้รถนะคะ ไม่มีรอยนะคะ เวลาแบบเปิดปิดประตูนะคะ และรุ่น Trend โดยปกติแล้วนะคะ ฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบ manual นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เปิดได้แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรามองแล้ว ภายนอกเนี่ยมองไม่ออกจริงๆเลยนะ ก็คือว่ามันเป็นแบบว่า ของตัวสปอร์ตเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็กดปิดได้นะคะ แล้วก็อะคริลิกตรงนี้นะคะ เราติดเข้าไปเลยคำว่าสปอร์ต แล้วก็ไฟนะคะ เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟท้ายของสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเห็นไหมเราซื้อรถในราคาอยู่ที่1.2 ล้านนะคะ แต่ว่าเราแต่งให้เหมือนราคา1.5 ล้านเลยนะคะ ชุดแต่งนี้นะคะเบ็ดเสร็จแล้ว อยู่ในแบบ กำมือแบบเล็กๆกลางๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยากแต่งนะคะ แบบว่าซื้อเทนที่แบบคุ้มๆอยู่ที่1.2 ล้านแต่แต่งนะคะ เหมือน1.5 ล้านเลยคันนี้ก็คือถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากในโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้หรือโปรแบบมอเตอร์โชว์นะคะสแตมขายโปรเดียวกันเลยนะคะ กับรุ่นนี้นะคะ รุ่นเทนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบไหน อยากแต่งแบบทรงสปอร์ตแบบนี้ หรืออยากแต่งชุดวิกเตอร์แรปเตอร์อย่างนี้เราก็ยินดีแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์สแตมฟีเวอร์คนนี้นะคะ จะดูแลลูกค้าหลังการขายอย่างแน่นอนค่ะ ไว้พบกันนะคะ EP หน้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อ 0625026395 ค่ะ